สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไร แม่ทำงานอยู่
ถ่ายรูป ถ่าย
ไม่ต้องถ่ายรูปดอก นั่น คำแพงแกงส้มมากวนอีกแล้วค่ะ FC ค่ะ แม่จะถ่ายรูปให้ FC ดูก่อน อย่าดื้อสิคะ สวัสดีจ้าก่อน
จ้า
โอ้ จ้าก็ได้
ได้
ได้ เออ ไป ไป ไปอยู่กับพี่ก้าเด้อ อยู่กับพี่ต้นกล้าเด้อ ให้ทำงานก่อน นี่ค่ะ คำแพงแกงส้มตัวยุ่งประจำบ้านเลยค่ะ FC ทำงานก็ยาก ยิ่งโตยิ่งดื้อค่ะ ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่น เก็บไว้ไปอยู่กับพี่ต้นกล้า
แม่ แม่
เออ โห ตัวไหนชี้หน่อย เลข 8 โอเค ไปได้ เอา พอแล้ว ไป อยู่กับพี่ต้นกล้าเด้อ โอเคค่ะ เอา วันนี้คลิปนี้คลิปที่ 2 เนาะ แม่เพ็ญก็จะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้กับ FC ทางช่องเนาะ เมื่อกี้แม่เพ็ญสรุปแนวทางฮานอยให้ไปแล้ว เหลือแค่ของปู่ 40 เจ้าเดียวที่ยังบ่ได้เด้อค่ะ FC อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกับแม่เพ็ญและทุกๆเซียนทุกอาจารย์ด้วยเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุด ที่แม่เพ็ญนำมาเสนอให้ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆให้ด้วย วันนี้มาสรุปลาวพัฒนาไปนำกันค่ะ แม่เพ็ญบ่เฮ็ดงานบ่บุก เฮ็ดงานบ่ถูกใจ FC ทางช่องเนาะ เพราะว่าบางเทื่อกะมื้อลงคลิปแหน่บ่ลงคลิปแหน่จั่งซี้แหละ แม่เพ็ญเป็นแม่ลูกอ่อนแหน่ บางเทื่อกะมีงานแหน่เยอะๆ มาบ้านแล้วกะผู้นั้นหาไปนั่นหามานี่กันจั่งซี้นะเนาะ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งสรุปแนวทางลาวพัฒนากันเลย วันนี้เจ้าแรกค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 19 เมษายน 2567 เจ้าแรกก็คือของเซียนโคราชให้มาวิ่งรูดบนล่างเนาะ 8 กับ 9 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 9 เนาะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราช จับคู่ให้ 83 89 80 93 99 90 ค่ะ เน้นที่ 83 89 แล้วก็ 80 เห็นอะไร เฮ็ดอะไร คำแพง มาดูคำแพงแกงส้มสินั้นดื้อมากเลย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มาสรุปด่วนๆเร็วๆให้เนาะ เอา ทวนคืนให้อีกเทื่อนึงค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชให้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 9 จับคู่ให้ 83 89 คำแพง อย่ากวนแม่ นั่นๆๆๆ มาเย้ย ไป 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 ต้นกล้าพาน้องออกไปอยู่ข้างนอกก่อนไป นี่แหละค่ะ FC เนาะ จับคู่ 83 89 80 93 99 90 เน้นที่ 83 89 แล้วก็ 80 เนาะ ได้แล้วลาวพัฒนาของเซียนโคราชก็ไปต่อกันเลย มาต่อของพี่ประหัตถ์ค่ะ ลาวพัฒนาของพี่ประหัตถ์ให้มาวันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 1 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่ 1 รอง 9 ค่ะ จับคู่ให้ 17 18 19 97 98 99 ค่ะ เน้นที่ 17 18 และ 19 ค่ะ เนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ของพี่ประหัตถ์ให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 9 จับคู่ให้ 17 18 19 97 98 99 เน้นที่ 17 18 และ 19 ค่ะ ได้แล้วเนาะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชและพี่ประหัตถ์ก็ไปต่อกันเลยค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดบนล่างค่ะ 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่ 1 รอง 2 จับคู่ให้ 12 16 17 22 26 27 เน้นที่ 12 16 17 เด้อค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาเซียนเชียงใหม่วันนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่ 1 รอง 2 จับคู่ 12 16 17 22 26 27 เน้นที่ 12 16 17 ค่ะเนาะ ได้แล้วลาวของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ไปต่อของแม่ริ้วเนาะ ลาวพัฒนาแม่ริ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 7 เลขเด่นเนาะ หรือว่าเลขวินนั่นแหละเนาะ มี 2 4 3 5 7 จับคู่สามตัวบนให้มี 557 237 และ 436 เนาะ ชุดเน้นมี 26 36 37 57 67 ส่วนชุดรองมี 46 47 68 แล้วก็กันเบิ้ลมี 22 33 44 55 ค่ะ เนาะ ค่ะ ลาวพัฒนาของแม่ริ้วเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 7 เลขเด่นหรือว่าเลขวินมี 2 4 3 5 7 แล้วก็สามตัวบนมี 5 5 7 2 3 7 และ 4 3 6 ชุดเน้นมี 26 36 37 57 67 ส่วนชุดรองมี 46 47 และ 68 กันเบิ้ล 22 33 44 และ 55 ค่ะเนาะ ได้หรือยังเนาะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ของแม่หลิวและเซียนเชียงใหม่เนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ FC มาต่อที่ของตาปากน้ำโพเนาะ ตาปากน้ำโพให้มาลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่สามตัวบนมี 4 6 1 เนาะ สองตัวบนล่างกลับด้วยเด้อค่ะ ก็มี 46 61 81 84 11 14 ค่ะเนาะ ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 ค่ะ สามตัวบนก็มี 4 6 1 สองตัวบนล่าง 46 61 81 และ 84 11 14 ค่ะ ได้แล้วลาวพัฒนาตาปากน้ำโพก็ไปต่อกันเลย ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูดบนล่างลาวพัฒนา วันนี้ให้มา 5 กับ 6 จับคู่ 50 05 59 95 68 86 และ 96 69 เนาะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชควันนี้สี่คู่กลับให้ด้วยค่ะเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 จับคู่ 50 05 59 95 68 86 69 96 มาอีกแล้วตัวยุ่งนี่ แคปหน้าจอเด้อค่ะ FC ลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชคและตาปากน้ำโพค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลย มาต่อที่เลขเขาฝากมาเนาะ เลขเขาฝากมาลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 1 จับคู่ให้ 219 และ 149 สองตัวก็มี 29 4 24 19 14 ค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของเลขเขาฝากมาวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 1 จับคู่ 219 สามตัวบนเด้ 219 และ 149 เนาะ สองตัวบนล่างกลับด้วยก็มี 29 24 19 14 ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันที่ของสุดใจพารวยเนาะ นี่ค่ะ ของสุดใจพารวยวันนี้ ลาวพัฒนา โอ้ บ่ได้เขียนวันที่เด้อค่ะ โอ้ ขอโทษ FC ก็เป็นของมื้อนี้ล่ะค่ะเนาะ แม่เพ็ญบ่ได้เขียนวันที่ใส่ ลาวพัฒนาของสุดใจพารวยวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 3 วันนี้เน้นที่ 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 เลขวินก็มี 1 2 3 7 8 9 เนาะ เลขวินเนาะ ของสุดใจพารวยวันนี้เน้น 3 เด้อ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่ 17 18 19 27 28 29 37 38 39 เนาะ
เอามา
แล้วก็สามตัวบนมี 937 และ 839 เน้นที่ 37 และ 39 เด้อค่ะ
ไหน กล้าฉับไหน
โอ้ เสียงคำแพงค่ะ FC กล้าฉับไหน กล้าฉับไหน เพิ่นถามโทรศัพท์นำอ้ายเพิ่นค่ะ
กล้าฉับไหน
เสียงดังฟังชัดค่ะ FC คำแพงแกงส้มค่ะ เอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาของสุดใจพารวยเนาะ แล้วก็เลขเขาฝากมาค่ะ วันนี้สุดใจพารวยเน้นที่ 3 นะคะ FC วิ่งรูด จับคู่ก็เน้นไปที่ 37 และ 39 ส่วนสามตัวบนเน้นที่ 839 เด้อค่ะเนาะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยรัวๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญเด้อค่ะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ บ่มียอดวิวยอดดูเลยค่ะ ฝากด้วยค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ